เดี๋ยวเราเข้าสู่เข้าสู่ช่วงต่อไปของ Stock Focus นะครับ วันนี้คุณนพก็อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ ก็สัปดาห์ที่แล้วหุ้นไทยถือว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้นะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคิดว่าน่าจะขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ซึ่งเป็นแนวต้านสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าเซ็ตเองก็อ่อนแอนะครับปรับตัวลงมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมคิดว่าก็มีเหตุผลหลักๆทั้งปัจจัยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับขออนุญาตเริ่มที่ปัจจัยต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของสหรัฐเนี่ยออกมาดีแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของเขาเนี่ยออกมาที่ลดลงนะครับอันนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ย ก็กลับมากังวลว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องตรึงดอกเบี้ยสูงนานนะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวบอนด์ยิลด์เนี่ยเพิ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมที่มันอยู่ประมาณสัก สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ยู เอส Dollar Index เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าจุดนะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวค่าเงินบาทของเราเนี่ยตอนนี้ก็อยู่อ่อนค่ามานะครับอยู่ที่ระดับ สามสิบหกบาทหกสิบสตางค์ถ้าจำกันได้สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกบาทก็ถือว่าอ่อนค่ามาประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็มีผลกับเรื่องของตัวกระแสเงินทุนต่างประเทศนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ขายสุทธิเกือบ ห้าพัน ล้านบาทแล้วก็ตัว short ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future ด้วยนะครับก็ประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน สัญญาอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพลบกับตลาดนะครับอีกปัจจัยหนึ่งคงจะเป็นปัจจัยเรื่องของในประเทศ ก็คือเรื่องของตัวปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการเมืองมันดูเพิ่มสูงขึ้นในระยะสั้นนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำวินิจฉัยขออภัยครับคำร้องของทางสี่สิบสวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัตินายกแล้วก็ให้เวลานายกเนี่ยชี้แจงข้อมูลเนี่ยประมาณสิบห้าวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องกินเวลายาวนานกว่าจะมีคำตัดสินนะครับอีกประมาณสักหนึ่งเดือนก็เป็นเรื่องที่คาราคาซังกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับเพราะว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวการอนุมัติต่างๆเนี่ยอาจจะมีความ ล่าช้าได้นะครับเพราะว่าก็อย่างที่เราทราบกันก็อาจจะมีเรื่องของประเด็นทั้งนั้นการเมืองเข้ามานะครับแล้วก็พิเศษเนี่ยปัจจัยเฉพาะตัวสัปดาห์นี้เนี่ยที่น่าจะกดดันตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalancing นะครับซึ่งใช้ราคาปิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งหุ้นไทยเนี่ยก็มีสามตัวนะครับก็มี บี ที เอส Land and House แล้วก็ เอ็ม ที ซี เนี่ยถูกออกจากดัชนี Global Standard อันนี้ก็ถ้าคิดเป็นเม็ดเงินเนี่ย ก็น่าจะทำให้ตัวเม็ดเงินเนี่ยไหลออกประมาณสัก สี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญครับ อันนี้ก็อาจจะต้องระวังความผันผวนนะครับ โดยเฉพาะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เพราะว่าเขาใช้ราคาปิดวันนี้ในการ rebalancing นะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเซ็ตในสัปดาห์นี้อาจจะมีความผันผวนนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลง แนวรับสำคัญในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ ครับ แต่ก็บ่งบอกว่า หนึ่งสามห้าศูนย์ เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัว low เดิมที่ หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ยถูก test แล้วก็อาจจะทำ low ใหม่ได้นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยขยับลงมานะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาเหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดครับผม เนี่ยเงินบาทเนี่ยอ่อนค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทอ่อนค่า แล้วก็มีแนวโน้มกำไรที่ค่อนข้างยังดีอยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลัง ตัวที่เราแนะนำในสัปดาห์นี้ตัวแรกคือ HANA นะครับ ก็กำไรหลักเนี่ยไตรมาสหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับ ก็เติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า demand เนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้ว ประกอบกับธุรกิจ พี เอ็ม เอส ที่ไต้หวันของเขาเนี่ยมีการติดตั้งเครื่องจักรซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับประสิทธิภาพการผลิตนะครับ อันนี้ก็น่าจะทำให้ตัวกำไรครึ่งปีหลังเนี่ยดีขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ย ได้บาทได้ประโยชน์จากบาทอ่อนค่านะครับ ทุกๆหนึ่งบาทที่อ่อนค่าลงเนี่ยหนึ่งบาทต่อดอลลาร์เนี่ยจะหนุนกำไรปีนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ครับผม เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สามสิบแปด บาทครับ ตัวที่สองเป็น NEO นะครับ NEO เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เราเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินด้วยนะครับในการทำหุ้นเข้าสู่ตลาดนะครับ ก็แนวโน้มกำไรไตรมาสหนึ่งออกมาดีนะครับ เติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter ส่วนไตรมาสสองเนี่ยก็คาดว่าจะเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter อยู่นะครับ เท่าที่เท่าที่เช็คกับเรื่องของตัวยอดขาย quarter to date เนี่ยก็ยังสามารถเติบโตได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญตัวนี้ gross margin ดีขึ้นนะครับก็มีการปรับ product mix ก็ทำให้ตัว gross margin เนี่ยน่าจะทรงตัวอยู่ในระดับที่สูงได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะทำให้ตัวกำไรในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังคงดูดีอยู่นะครับทางนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยมีการปรับประมาณการกำไรปีนี้ขึ้นมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปีหน้าปรับขึ้นมาอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์สัปดาห์นี้เนี่ยเราให้ไว้ที่ หกสิบเอ็ด บาทครับ แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับสำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สองตัวคือ ดี เอ็ม ที กับตัว พี ที ที จี ซี นะครับ ทั้งคู่เนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยตัว ดี เอ็ม ที เนี่ยเราได้เงินปันผลมาด้วยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น อันนี้ก็คือรวมเงินปันผลแล้วนะครับ โดยสรุปเนี่ยหุ้นที่เราแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็ติดลบไปลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าก็ดีกว่าเซ็ตนะครับ เพราะว่าเซ็ตติดลบไปลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม สำหรับตัวปัจจัยที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าในแง่ของตัว อีเวนต์เนี่ยผมคิดว่า พี่มนต์ก็กับน้องไบรท์เนี่ยอาจจะพูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เป็นคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับซึ่งถือว่าเป็นนัดแรกเลยแล้วก็จะประชุมอย่างเงี้ยทุกๆวันจันทร์เลยนะครับเพื่อที่จะส่งผ่านหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่จะให้เข้าสู่คณะรัฐมนตรีในทุกวันอังคารนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับแต่นี้เป็นชุด สำหรับคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับก็ก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ตัว งบประมาณนะครับงบงบกลางปีเนี่ยว่าจะมีการจัดสรรยังไงเกี่ยวกับโครงการที่จะใช้กับ Digital Wallet นะครับแล้วก็รวมถึงอาจจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นกองทุน แอล ที เอฟ ด้วยนะครับส่วนปัจจัยที่สองเป็น อีเวนต์เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalancing นะครับซึ่งใช้ราคาปิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับผมแล้วก็วันจันทร์นี้นะครับก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็จะปิดทำการนะครับเนื่องในวัน Memorial Day สำหรับปัจจัยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศนะครับ ก็ติดตามในเรื่องของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับของไทยนะครับในเดือนเมษายนนะครับอันนี้จะเปิดเผยวันที่สามสิบพฤษภาคมครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจไทยรายเดือนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเปิดเผยทุกสิ้นเดือนนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมในฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับก็จะมีตัวเลขดัชนีราคาบ้านดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐนะครับแล้วก็มีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยติดตามตัวเลข พี ซี อี ของสหรัฐนะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยจะมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของยุโรปนะครับแล้วก็รวมถึงตัวดัชนีราคาผู้บริโภคของยุโรปด้วยนะครับในวันที่สามสิบแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับในของจีนเนี่ยก็จะมีตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับประกาศวันนี้นะครับแล้วก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการของทางการจีนนะครับอันนี้เปิดเผยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับของผมมีประมาณนี้ครับ